มองมาแต่ไกลอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็มาเที่ยวนี่ แล้วเรามองมาแต่ไกลอ่ะตรงนั้น แล้วเราก็เดินมาให้ได้นะจ๊ะ คือไหนๆเราจะมาเที่ยวนะเราต้องเอาให้คุ้มอ่ะ ดูคุณบิลลี่นะจ๊ะ ถ้าเราผ่านที่เที่ยวตรงไหนนะแล้วเราผ่านอ่ะแล้วเราไม่แวะเข้าไปอ่ะ พอเรากลับบ้านนะมันจะเสียดายมากว่าเออทำไมไม่แวะเหมือนเราไปสมุยอ่ะแล้วเราไม่แวะพะงันอ่ะเราไปสมุย 3-4 รอบแต่เราไม่แวะพะงัน เราก็นึกอีกทีโอ้เสียดายอ่ะเพราะกว่าเราจะนั่งเรือนั่งอะไรอีก ไหนหอย โอ้ยดูน้ำดิ ธรรมชาติอ่ะ นี่กลางทะเลนะมันตื้นตรงนี้สดๆเลยนะกินแล้วก็ทิ้งเลยอ่ะ ทิ้งเปลือกได้เลยตรงเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูรอยเปลือกที่เขาทิ้งที่คนนั่งกินหอย นั่งกินหอยแล้วคนก็ทิ้งเปลือกได้เลยนะจ๊ะ สาหร่ายอ่ะ ระวังหอยบาดนะกินแล้วก็วางทิ้งข้างๆนี้ได้เลยธรรมชาติ อุ้ย ชกมันอยู่เป็นกลุ่มๆตรงนั้นนะ บินเป็นฝูงอ่ะ คือคนนั่งกินตรงนี้สดๆเลยนะหอยนางรมอ่ะ
นางรม
หอยนางรมวิช
On peut toucher l'eau ou pas?
ดูน้ำด้วย ขุ่นไหม